สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาขุดขิงค่ะ กินขิงอ่อน แล้วก็จะมาแนะวิธีว่า จะกินช่วงไหน เดือนไหนเหมาะที่จะขุดขิงอ่อนขิงแก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นขิงกันค่ะ นี่คือต้นขิงนะคะ ขิงที่เราปลูก ระยะเวลาปลูกก็คือตั้งแต่เดือน แต่ป้ากิ๊กก็ปลูกช้าหน่อยนะอันนี้ที่จริงเขาปลูกเมษาพฤษภา อันนี้รู้สึกจะปลูกประมาณต้นต้นมิถุนาช้าไปนิดนึง แต่ว่าระยะเวลาก็เหมาะสมที่จะถอนเป็นขิงอ่อนได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นเป็นขิงแก่เดือนธันวานะคะ เขาจะแก่จัดระยะของเขาก็คือเดือนธันวาเนี่ย ใบเขาก็จะแห้งเหี่ยว แล้วก็ตายไปทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะเหลือแต่หัวใบก็จะคือใบแห้งแล้วก็ยุบไปเลย ถ้าไม่ดูให้ดีๆก็คิดว่าไม่มีหัวขิงอยู่ในนี้นะคะ ที่จริงอันนั้นเป็นเวลาของเขาที่จะพักตัวแล้วก็คือเดือนธันวาก็ใกล้แล้วนะคะ ตุลาจะหมดแล้วก็เหลืออีกแค่สองเดือนพฤศจิกาธันวา เพราะฉะนั้นช่วงนี้เหมาะที่จะกินเป็นขิงอ่อนได้ ใครจะขุดขิงอ่อนก็ขุดได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าจะเลี้ยงเป็นขิงแก่ก็ปล่อยไว้ เดือนธันวาเขายุบไปหมด ถ้าจะเอาทำพันธุ์สักกระถางหนึ่ง ไม่ต้องเอาทำเยอะแล้วค่ะ เราปลูกไว้กินในบ้านกระถางเดียวนี่ก็แยกได้เยอะละ เราก็เก็บไว้สักกระถางหนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้เขายุบใบยุบใบฝ่อ ทิ้งไว้ พอเมษา ฝนเริ่มตกไปปลายเมษานะคะ ต้นพฤษภา ขิงก็จะแทงหน่อขึ้นมาค่ะ แทงหน่อขึ้นมาให้เราเห็น ถ้าเราปล่อยไว้เขาได้ละอองฝนแค่นั้นละความชื้นนิดหน่อยขิงก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็คุ้ยออกมาเอามาแยก เพราะว่าช่วงที่เขาฝ่อไปใบใบฝ่อไปใบตายไปใบแห้งไปเนี่ยเราไม่ได้แยกไว้ใช่ไหมหัวขิงก็จะเต็มอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขางอกขึ้นมาในหน่อก็จะเยอะ มันก็จะแน่นกระถางทำให้ขิงไม่โตเราก็เทออกมานะคะ แล้วก็มาแยกเอาหัวขิงไปปลูกก็จะได้หลายกระถางอย่างนี้ เมื่อกี้ก็ปลูกอันละนิดอันละหน่อยก็ขึ้นมาจนเต็ม ทีนี้เราจะมาลองขุดขิงดูค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กินขิงอ่อนได้แล้ว เราก็จะมาคุยดู ขิงที่ป้ากิ๊กปลูกนี่มันจะมีส่วนมากมันจะเป็นพันธุ์หัวใหญ่ แต่ว่ามีหัวเล็กติดมานิดหน่อยก็คือไปเจอในกระถางใบชะพูค่ะ เจออยู่สองสามต้นแล้วก็ถอนมาไม่รู้เอาไปเหน็บกระถางไหน อันนี้อันนี้ก็เป็นขิง เป็นขิงหัวเล็กก็คือขิงพื้นบ้านนะคะเขาไม่ได้ปลูกกินหัว ขิงพื้นบ้านเขาปลูกกินใบค่ะ ใบเขาจะมีกลิ่นหอมกว่านะคะ หอมกว่าพันธุ์ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ ฉุนมากหอมมากเลย เหมาะสำหรับเอาใส่ยำหน่อ อันนี้ก็ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าใบเล็กๆนี่จะฉุนกว่า หอมกว่า หอมกว่าเยอะเลย อันนี้เราก็จะเลี้ยงไว้กินใบ นี่เราก็จะมาขุดดูสิ อันนี้โยกเยกโยกเยกละ หัวสักประมาณไหน หัวรากเยอะ เป็นขิงอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะกินก็ไม่ต้องเสียดาย ก็เอาออกมาเลย อันนี้หัวก็เป็นขิงแก่แล้วนะ แสดงว่าอันนี้ปลูกก่อน หัวแก่แล้วก็มีค่ะ หัวแก่ๆเราก็เอาไปทำต้มเป็นน้ำขิงนะคะ หรือว่าทำเป็นขิงผงถ้ามีเยอะ แต่ถ้าจะปลูกต่อก็ปลูกได้นะคะ อย่างอันเนี้ยหน่อเพิ่งจะขึ้น แต่หัวเขาก็เป็นขิงแก่ที่ใกล้ๆจะฝ่อไปละ จะเลี้ยงต่อก็เอาไปปลูกต่อ เอาลงไปในนี้เลย เราจะคุยเอาแต่ขิงอ่อน เดี๋ยวดูกระถางนี้อีกสักกระถางนึง ก็เห็นหัวโผล่อยู่ มีทั้งอ่อนทั้งแก่เลยค่ะ อันนี้ก็คงจะปลูกนานละ ถ้าจะกินก็ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่า เสียดายเอาไว้ก็กินไม่หมดค่ะ เป็นขิงแก่ แล้วก็แบ่งปลูก ปลูกเยอะก็ไม่ไหว เต็มที่ก็สามสี่กระถาง เราก็ขุดขึ้นมากินเลยนะคะ มีทั้งอ่อนทั้งแก่ ก็เลือกกิน เมื่อกี้ก็จะเอาออก ใบก็ตัดไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ใส่กับข้าว ถ้าคนทางภาคอีสานเขาก็ใส่น้ำพริกกบ น้ำพริกเขียด น้ำพริกปลา เจียวกบ เจียวเขียด เจียวปลาของเขานั่นแหละ เขาก็เอาใบเนี่ยไปใส่ หอมค่ะ หอมอร่อยยำหน่อ อันนี้เชือกฟางไม่ขาด จะถอนขึ้นมาหมดเลย กระถางนี้จะแก่เยอะ มีทั้งแก่ทั้งอ่อนแล้วก็เลือกกินเอา หัวแก่ก็เก็บไว้ต่างหาก หัวอ่อนๆนะคะ เอาไปกินไส้กรอกอีสานอร่อยมาก กินได้หลายอย่าง แล้วแต่ชอบ หัวไม่ใหญ่ น่าจะเป็นขิงคล้ายๆพื้นบ้าน ถ้าเป็นขิงแก่ก็หัวใหญ่นะ ใบแล้วก็ไปเด็ดออกนะคะ เด็ดออก เอาหนังสือพิมพ์ห่อไว้ เข้าตู้เย็น ไม่ต้องล้างค่ะ ถ้าล้างแล้วจะเน่าเร็ว เก็บแห้งๆอย่างนี้แหละ ม้วนม้วนม้วน ห่อหนังสือพิมพ์ม้วนหนาๆหน่อย แล้วก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่ง เก็บเข้าตู้เย็นจะกินก็ แบ่งกินก็เก็บได้นานค่ะ ใบขิงเนี่ยจะไม่เน่าง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อวบน้ำ เก็บไว้อย่าไปทิ้งเสียดาย คนปลูกผักทุกคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว พริกแพลงได้กินได้ ต้มยำก็ใส่ได้นะคะ ต้มยำบ้านๆ ใบขิงเนี่ยใส่แล้วหอม ต้มไก่อย่างเงี้ยก็ใส่ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเก็บใบไว้ต่างหาก เดี๋ยวจะดูหัวขิงต่อ เดี๋ยวป้ากิ๊กค่อยมาเก็บไว้อีกทีนึง เสียดายจะไม่ทิ้งกว่าจะปลูกได้เนาะ ทีนี้มาดูหัวขิงกัน อันนี้คือทยอยกินยังไม่หัวยังไม่ใหญ่มากนะ ถ้าเลี้ยงต่ออาจจะใหญ่กว่านี้หน่อย เพราะว่าช่วงที่จะเก็บจริงๆก็นู่นละธันวาค่ะ คือช่วงนี้เริ่มกินได้ เริ่มทยอยกินได้ ที่เขาปลูกหัวใหญ่ๆ ถ้าจะเป็นพันธุ์ใหญ่ อันนี้เป็นขิงพื้นบ้าน แต่อย่างนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าหัวแก่แล้วก็คงจะใหญ่ อันนี้แก่แล้วเราก็เก็บไปทำกับข้าว อันนี้ก็เก็บไป กินแก้มนู่นแก้มนี่ไป นะคะ ช่วงนี้ก็ทยอยกินได้เลยถ้าใครปลูกขิง ส่วนเอาไว้ทำพันธุ์ก็เลี้ยงต่อค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่ทำพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์สักกระถางหนึ่งอีกกระถางหนึ่งเอาไว้เก็บเป็นขิงแก่นะคะ เอาไว้เก็บเป็นขิงแก่อย่างนี้ ธันวาแล้วค่อยเก็บเราก็จะได้หัวขิงที่ใหญ่ๆนะคะ เลี้ยงต่อไปบำรุงให้ปุ๋ยคอกปุ๋ย น้ำหมักชีวภาพรดไป ฮอร์โมนอะไรก็รดไปนะคะ เก็บไว้แค่นี้ก็พอสามกระถางป้ากิ๊กรื้อไปสองกระถางละ เราก็ไม่ต้องซื้อกินขิงนะคะ ปลูกไว้ในบ้านที่จริงนะถ้าไม่ขุด อยากจะกินก็มาดึงไปกินทีละแง่งทีละแง่งแต่ว่า ขี้เกียจดูแลนะคะมันเยอะเกินแล้วก็ทำอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดตัดแล้วเก็บเข้าตู้เย็น ใส่ถุงเข้าตู้เย็น ใส่ช่องช่องผักนะคะเราก็จะเก็บไว้กินไปเรื่อยๆคือขี้เกียจมานั่งถอนมานั่งดูแลมันเยอะเกินไปแล้ว อันนี้ก็คือวิธีกินขิงค่ะ ใครยังไม่ได้ปลูกก็ปลูกได้เลยนะคะง่ายมาก เวลาไปเจอขิงแก่ที่เขาแตกหน่อ เอามาปลูกได้เลยค่ะขิงอ่อนอย่างนี้ห้ามเอามาปลูกนะคะ ถ้าเราไปซื้อขิงอ่อนมาปลูก แล้วจะไม่ขึ้นขิงอ่อนที่เขาขายเขาจะไม่มีก้านอย่างนี้ให้เราเขาจะมีมีแต่หัวอย่างเงี้ยหัวอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเป็นขิงอ่อนนะคะ ป้ากิ๊กเคยซื้อมาปลูกมันเน่าทุกทีเลยมันไม่งอกแล้วคนแก่เขาก็บอกว่า ปลูกไม่ได้ต้องปลูกขิงแก่อย่างเดียวขิงแก่ที่มันมีหน่อ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยอ๋อเอาขิงแก่มาปลูกแล้วก็ได้ผลจริงๆแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเรานะคะขิงอ่อนๆอย่างนี้ก็ปลูกได้นะ ทำไมรู้ไหมมันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงที่ว่าของเรามันมีรากมีหน่อมีก้านมีอะไรพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้อันนี้ปลูกได้อีกค่ะถ้าอยากปลูกเอาไป ลงกระถางเขาก็จะโตขึ้นมาอีก แต่ถ้าเป็นขิงอ่อนที่ตลาด ตัดรากมาหมดแล้วตัดก้านแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าเอาออกมาจากต้นกี่วันเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของเขาไปเขาตายแล้วค่ะเซลล์ต่างๆเขาตายหมดละ เขาไม่พร้อมที่จะงอกละคือ เป็นอาหารคนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเอามาปลูกรากเขาก็ไม่ออกหน่อเขาก็ไม่แทงเพิ่ม เขาหยุดการเจริญเติบโตค่ะ ปลูกก็ไม่ขึ้น มันไม่เหมือนของเราอย่างนี้ รากก็มีหน่อก็มีตอนนี้ปลูกได้เลยอย่างนี้เห็นไหมคะ บางคนอาจจะงงว่าทำไมขิงขิงอ่อนที่อยู่ที่บ้านเราเอาไปปลูกได้แล้วเวลาเราไปซื้อมาปลูกไม่ได้มันต่างกันตรงนี้แหละต่างกันตรงที่ว่าเขาเอารากออกหมดละอะไรก็ไม่มีละแล้วก็หยุดการเจริญเติบโตหลายวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปการกินขิงนะคะ การกินขิงอ่อนขิงแก่ ช่วงไหนไหนควรปลูก ช่วงไหนควรขุด ป้ากิ๊กก็อธิบายจนหมดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ